สวัสดีค่ะ
มาเร็วๆลูกมาเร็วๆย่างไปไว้ ย่างเร็วๆ
สวัสดีพี่น้องยัง
สวัสดีค่ะโอ้ยท่านผู้จับกล้อง
จะมาทำอะไรครับ
พามาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้องค่ะหกโมงแลงเนี่ยเดี๋ยวนี้เบิ่งนั่น ยังเว้นๆอยู่เลยพี่น้องค่ะ ก็สิเอาอันนี้แหละได้ขนุนสองต้นแล้วก็สิไปอันลงข้างๆบ้าน
ขนุนขนุนสองตุ้น
สองต้น
หรือก็ว่าต้นเนี่ยมันตุ้นอยู่ ไปพี่น้อง
จากคนอียังมาเป็นตาฮักฉันเนาะเป็นตามาหยอกอยู่เฮือนแท้เด
โอ้ขั้นนี้สรุปแล้วให้มาหน้าไอ้ลีนบ่นี่
ถ้าชงใส่ชงใส่
<laughs>
ชงใส่สิละให้ข่อย
มันมัน
น้องคนนี้ที่ยอม
ใส่งานมันมันก็พังเนาะพี่น้อง
สิยอมเป็นสายเปย์คน
พังแล้วก็ซ้อม
ที่จะมาเป็นแฟน
ไปไปไปลูกไป
มาเร็วๆมาเร็วๆ
มึงแน่โอ้ยพี่น้องทำความสะอาดแล้วหมาหน่อยสามตัวก็มาจัดการนี่แล้ว
ตาจังสีมีแค่ลาย
อากาศดีๆยามแมลงพี่น้องเอ๋ยน้องมนจะพาลุงป้าน้าอามาชมบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็ ปลูกต้นไม้ด้วยตอนแรงๆเป็นไงพี่น้อง
เทปูน
บ้านรัก เอฟ ซี ของเรา ไปลูกไป ไปยัง ลองดูพี่น้อง เทปูนยังก่อนเจ้าวะ
เทหน้าบ้านค่ะปูนหน้าบ้าน
อืม
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยครับผม
ค่ะ ขอยืนขอชมประตูอีกนะเด้อพี่น้องค่ะ
เอาอีกแล้ว
เบิดบ้านนี่ค่อยมักประตู
<laughs>
เขาชอบประตู เขาชอบประตู ประตูค่อยสวย ประตูค่อยงามพี่น้องค่ะ ซื้อประตูนี่คือ ความตั้งใจอยากซื้อ นะคะ ไม่ว่าถูกหรือแพงก็คือความตั้งใจไม่ได้แพงมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกมากเกินไปอยู่ในระดับกลางเลยพี่น้องค่ะ เห็นบ่เนี่ย ดูข้างในได้เลยมาน่ะอ่า นี่นะ
ปิดไว้ปิดไว้
แต่พี่น้องคนว่าเสียอย่างเดียวเวลา แบบมันเลื่อนเนาะอาจจะแม่นอาจจะเป็นคือเพิ่นว่าอยู่เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาบ่เคยใช้
มันเป็นยังไง เป็นยังไงบอกกันนะ
อันนี้เนี่ยแบบมันมันเป็นล่างเนาะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเสียอย่างเดียวเนาะ
ยานมีขี้ดินย่างเข้าไป
เออจะมีขี้ดินเข้า
เราต้องทำความสะอาดตลอดเนาะ
แม่นเพิ่นว่าถ้ามันมีหยังเข้าไปมันก็สิอืดๆน้องมุ่นเพิ่นว่าก็อาจสิแม่นคือเพิ่นว่าเอ้ามานั่งเพียงอยู่นี่บัดนี้
อืม อืม
โอ้ย
จะขยันทำความสะอาดเอา
จ้ะ แล้วก็
ปิดไว้ลูกเจ้าสิเล่น
ขยันเอาแบบดูดเอาละพี่น้องดูดฝุ่นเอา
เออ
ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาไว้
อืม
แต่ว่าข่อยว่าข่อย เสียอยู่ตรงนี้นำเด้อ ธรรมดามันสิเป็นลูกกรลูกบิดเอาข่อยว่า อันนี้เป็นข้องกุญแจ <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอะไรอยากเงืดหลายข่อยลางเงืดเนาะมานาน้อย
บ่คันเป็นลูกบิดมันกะมันบ่มีแนวหม้องมันบ่มันบ่ได้ติดกับอันนั้นแหม
จากแล้ว
เด้
บ่ลูกบิดก็เห็นมาคือของนางอ้นนะของนางอ้นมันก็สิเป็นกุญแจแบบบิด ล็อกกุญแจแบบนี้เลยก็คือมันมันมันสิงามกว่ากันนะนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นกุญแจคล้องอะพี่น้องค่ะ
เออ โอเค เออเอา แบบกุลุงลิงเลยด้วย
เออมันก็เลยแบบบ่ค่อยบ่ค่อยเข้าท่า
เฮาก็บ่เฮาก็บ่ค่อยคล่องดอกเฮาก็คล่องทางหน้าพู้นเลย อืม
เออฮะก็ต้องคล้องอยู่แล้วคนไปอยู่นะ
เออ
เออนั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดก็ค่อยเอานะเนาะ อืม
มันเป็นบานเลื่อนเขาก็รักษาอะไรพี่น้องคะได้มันสิได้อยู่หลายปีเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม แต่ว่าตรงนี้พี่น้องเพิ่นก็ว่าน้องมนต์พี่ละย่านเวลาฝนสาดมันสิสาดถึงประตูย่านประตูมันดอกไว้อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่แต่ว่าจังซี่เด้อพี่น้องมันมีทางแก้ คือว่า มันสิติดอันนั้นซะก่อนเอา ลุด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 ลงข้างใน
พายาง อ๋อพายางพายาง
เออเวลาฝนตกมันก็ฟ้าวลงแบบนี้นะพี่น้องคะ
เออ เอ อ
เออระเบียงคือกันก็สิติดคือกันแบบเวลาฝนมันบ่ตกเขาก็ลื้อลื้อม้วนม้วนไว้นะ
เออโอเคโอเค
เออนั่นแหละนั่นคือวิธีแก้ของมันแบบง่ายๆเด้อพี่น้องค่ะ
<laughs> ซ้ำเรามีเงินต่อระเบียงเนาะ
แมนบ่มีการลูดลูดลูดเอาเขาเอิ้นลูดลูดได้
อืม
<laughs> เอ๊ะนะลูกอืม ปิดหน้าต่าง ปิดไฟใส่กลอนเออเมื่อนี้คอยซื้ออันอัน คอยซื้อยังเกาะ ซื้อที่โกยขยะมาแล้ว
อืม
คอยบ่ได้เอามาไว้ให้ให้เดี๋ยวมืออื่น
หาไปหาปิดหน้าต่างเจ้าทุกบ้านนั่นไป อาเตียว่าค่อย
เดี๋ยวมืออื่นจับ
ค่อยดูค่อยดูข่าวแล้วนะ
ว่า
ว่าจะมีพายุมา
เอาเหรอ
อืม
ไปไปไป
ให้เตรียมตัวเตรียมปิดบ้านปิดเมืองเจ้าดีๆ
ไปไปขึ้นไปหลังบ้านดีกว่า
ไปไปไป ต้นไม้ล่ะ
ไว้นี่ก่อน
เพราะว่าพายุจะมาทั่วประเทศ แล้วก็ตก สองสามวันเรียงเขาบอกงี้นะ
ฮะ เหรอ
ใช่
เขาเสียอะไรแบบนี้คอยต้องฝ้าซักผ้าไว้สัก
แต่ก็ อืมเดี๋ยวพออย่าเบิ่งธรรมชาตินี่พี่น้องบรรยากาศยามแลง หน้าบ้าน น้องมันนา เออแต่ว่าก็เป็นครึมๆไม่ดีเลยเนาะ อืม บรรยากาศเงาเงา อยู่อย่างเงาเงา ต่อไปได้ทำว่างไหนก็ไม่
เราคงจะได้รู้
ใช่ ไป
หรือไม่ก็ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีไหมเอ่ย
ไป อืม เอาไปเลยเอาที่สบายใจ อันไหนที่เธอคิดว่าเธอมีความสุขเธอจัดไป
โอ้ยถ้าบ้านเมืองปกติเนี่ยคอยบอกไว้เลย
เกิดเป็นคน
คอยสิบินเนี่ยคอยจะบิน คือนกเลย
ต้องหาหัวใจให้ตัวเองเจอก็เป็นสุข
ฉันจะบินบินไปได้อย่างนกแล้วพี่น้องคะมาพี่ลูก
คน คนเฮาทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้บ่มีหยังยิ่งใหญ่ส่ำจิตใจตัวเอง ถ้าผู้ใดหาใจตัวเองบ่เจอก็สิลำบากต่อไป
ป้าป้าไปปิดประตูกับแม่ป้า
เคยมีเพลงหนึ่งที่บ่าวเพชรชอบมากที่สุด ตั้งแต่เป็นเพลงมาในโลกใบนี้ บ่าวเพชรจะชอบเพลงทะเลใจของพี่แอดคาราบาวมากที่สุด ตั้งแต่ชอบฟังเพลงมา เพราะมันมีความหมายที่ทำให้เราได้ รู้ใจตัวเอง
ลองดูถ้ามักมัก
ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเจ้ามักเจ้าต้องร้องให้ได้
โอ้ยข้อยก็มักแต่ข้อยก็บ่แม่นศิลปินข้อยก็ร้องก็สิแบบพี่น้องก็สิพอหนหวย
ถ้าชอบคือต้องร้องได้นะพ่อ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันแน่เอาซ้ำนี่ก็ได้มั้ง
สุดยอด
อืม เอา มันความหมายมันกันผู้ใดตีโจทย์มันออกมันสุดยอดมากเพลงนี้ครับผม
เอานี่แม่จะปิดหน้าต่างนี่
มันยังจังกวนแม่เงินได้เนาะเอาแม่พี่นาตั้ง
พายุจะเข้าต้องปิดเดี๋ยวน้ำมันสาดเข้ามาในบ้าน
โอเค ไปลูกไป
มาอีกวานมาเด้อมาเด้อ
คนมไป เอาฝากหนึ่งพี่น้องบิดบ้านซอง ว่าน จักแม่นเนี่ยอย่าเพิ่งไปรออย่าเพิ่งไปรอกันจะเจ้าย่ำสีไอ้มันจะตกใส่เจ้าเด้
โอ้ยเขามาเก็บ
อืม
เก็บของนี่
อืม
โอ้ยอากาศดีให้น้ำแรง
อืม
มองเห็นทิวทัศน์รอบแบบพี่น้องค่ะ บ้านมันมีคนสิบอกมองเห็นทิวทัศน์รอบอ้อมข้างแบบโอ้โหสุดยอดมากเลย ใครที่ได้อยู่แบบบอกไว้เลยว่าสุดยอดอะ มาพ่อ เลยเพราะมันฝนมันสาดแรง
เมื่อได้เด้อขอโทษขออภัยพี่น้อง
บ้านเราสะอาดใช่ไหม
อืม ขอโทษขออภัยลุงปานาอาที่น่ารักที่เคารพทุกท่าน
เอาไปจับอีกเยี่ยมเอา
เอาเอาไปได้ขี้เกียจมาได้อีก
เอาเจ้ากับย่าน
อืม เอาย่านบ่เป็น
เอาสาวนี่
ไป
เอาสิจับนี่ได้พ่อ
ใส่ใส่
เอาจับได้ดี
ใส่เอามันมาจะใส่จะไม่เจ้าจับขี้เกียจตัวนี้ก็ได้
เอาจับได้ดีไหม
เบื้องพอที่ปล่อยมัน อันนี้ห้องสอง ปิดเลย
พี่น้องคะม่านมันก็สิติดเป็นม่านจีบเลยพี่น้องคะ จะติดเป็นม่านจีบเอา ม่านคอกระเช้ามันว่ามัน บ่หัวแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะมันก็งามอยู่ค่ะนะคะแล้วแต่ผู้มักจะติดเป็นม่านจีบเลยพี่น้อง ติดแบบม่านแบบติดผนังแบบใส่แบบล้างขูดเลยอะพ่อ
แล้วแต่แม่
อืม เดี๋ยวเราต้องศึกษาดูผ้าก่อนเราต้องเอาแบบจะก็จะเป็นสีเทาเนาะม่านบ้านมันก็จะเอาเทาขาวพี่น้องค่ะเป็นแบบม่านสองสั้นนะพี่น้องค่ะม่านจีบศึกษาดูแล้ว อืม
ข้างหลังด้วย
อ้าวลืมนะนี่ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง ใช้เป็นม่านจีบแบบสองชั้นแบบกรองแสงนะพี่น้องอันหนึ่งแบบกรองแสง
อืม
แต่มันแดดแป้งแบบปิดสองอันเลย
ไปไปห้องหนึ่ง
แต่ม่านจีบนะอาจจะติดแต่หองโถงก็ได้มั้งเดี๋ยวเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวต้องไปหาร้านผ้าม่านเลยให้ให้เขามาเบิ่งให้ให้ผู้เขาขายเขาแนะนำให้เฮาพี่น้องค่ะว่าเฮาต้องแบบสิใส่ม่านแบบใดดีนะพี่น้องเนื้อผ้าแบบใด ก็สิบ่เอาแบบแพงปานใดหรอกพี่น้องเอาพอแบบเอาราคาบ่แพงแต่ให้มันแบบดูดีเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ
ไปห้องหนึ่ง
แมนไปก็มีแต่ภูเขา เออพี่น้องค่ะมันขายต่อสิมีคนซื้อให้บ่บ้านนี้
อืม
แม่จะขาย
โอ้
ซื้อให้ในเด้อพี่น้อง ขายเบิดทั้ง บ้านพร้อมที่ดิน
โอเค
บ้านพร้อมที่ดินสิซื้อให้บอ ยี่สิบห้าบาท
<laughs>
เอาเอาเอา
อืม
สิขาย
อ่านั่นนั่นนั่นเร็วๆเด้อ
อย่ามาทำห้องน้ำของฉันเอาอันนี้แม่ไปซักผ้านั่งเข้าไว้
ลูกเจ้าสิ อ่ะ
อ่ะแม่จะอึแม่จะอึ อ้าวเอามานาหน่อยเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้หนูวันหนึ่งลูกเออแบบชักโครกเล็กหน่อยอย่างนี้แม่ซื้อ
อ่า เออมันก็ใหญ่ระดับเจ้าพอดีเนาะ
เออดาบ
พอดีเลยดากเต็มพอดีเลย
ดาบใหญ่
อืม อันนี้
แต่ต้องสะอาด
ไปเฮ้าเดี๋ยวดันลูกน้อยเจ้าเล่นนะนี่
พี่ไรพ่อค่ะพ่อ
พ่อเก็บไว้เจ้านะมา บ่มีผู้ใดมารักเจ้าดอก ให้เจ้ากับแม่ใส่ช่อย นะ
เรือบ้านนี้ ต้องรีบปิดพี่น้องยันพายุมา ป้าบอกอุ้ยจะเป็นกล้องปิดเขาแล้วก็ได้
กล้องครับ
ไป
ไปลงมาตารางมาปิดคลิปตารางหมดแล้วพี่น้องนี่นี่มันมืด อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ตัว เดี๋ยวให้เพิ่งให้มันยืนอยู่ใส่ตัวบ้านน้ำ โอเค
ยกนิ้วยกนิ้ว
ช่วงนี้แล้ว
ยกนิ้ว
ใช่ละคนเลย อ่ะ
ยกนิ้วสองนิ้วชูสองนิ้ว
อึ๊บอึ๊บอ่ะ
เห็ดกระบอกเป็ดนี่เห็ดขึ้นแม่
อ่ะนี่พอเล่งแสงกันแล้วเร็ว
เอา
หันมา
บอกให้เห็ดขึ้นแม่ฮึพะนะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบายค่ะ